พูดถึงการจัดงานของเซ็นทรัลเวิลด์ครั้งนี้หนึ่งที่ถือเป็นการยกระดับ Festive Destination ของประเทศไทยอะค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องต้อง ต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบคุณ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ ที่จัดการเคาน์ดาวน์มาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็น จุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับ เราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจาก กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐนะครับ ทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ในส่วนของสถาปนีอะค่ะมองว่าการจัดงานของเซ็นทรัลในครั้งนี้มันจะช่วยผลักดันในเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็อยากที่จะมา ดังนั้นเนี่ยในการจุดประกายในเรื่องของเขาดาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การ จัดงานเทศกาลเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งก็จะส่งอันนี้ผลส่งอันนี้ส่งไปถึงปีหน้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีตามนโยบายรัฐบาลก็คือปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีหน้าก็ถือว่าจะเป็น New High ในทุกๆตลาดที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของทางเซ็นทรัลเองล่ะคะกิจกรรมวันนี้ความพิเศษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าเรียนนะครับเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสี่นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเคาท์ดาวน์อันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะฮะเราทำกับ Art Toy เป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปิน ศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็น stepping stone ของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจาก Central World แล้วเนี่ยเราทำสิบเจ็ดที่ร่วมกับทางภาครัฐแล้วก็ทางทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับ
ในอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์แน่นอนแหละทุกครั้งมีการเขาดาวน์พลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีความพิเศษกว่าทุกปีเลย
เชิญดร
<laughs> เชิญเชิญเชิญดร
ครับครับ คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเขาดาวครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Art Toy เนี่ยเราเอา Art Toy เข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เวที สถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทาง ทั้งการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วก็ ช่วงช่วงวันเที่ยงคืนที่จะมี Global Sensation นะฮะมีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรัฐมนตรีอวยพรคนไทยเนี่ยค่ะปีใหม่
ครับก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปัง ปีที่เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขออินเสิร์ต